นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สติโลกัสมิ ชาคโรติ บัดนี้ จักวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในสติกถา แสดงเรื่องสติ ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี ของสาธุชนพุทธบริษัทพอสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตัวสตินี้เป็นธรรมะสำคัญนัก และเป็นธรรมะ จำเป็นในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล ทั้งชาววัดชาวบ้าน ชีวิตประจำวันของบุคคล หากขาดสติหรือสติขาดเมื่อใด เป็นเสียการเมื่อนั้น จะมากหรือน้อยเพียงใด สุดแต่ว่าการนั้นเล็กหรือใหญ่ เป็นการเฉพาะตัวหรือเป็นการทั่วไปแก่ชนทั้งปวง แต่ละคนหาดูได้ในตัวของตัวเอง เพราะว่าจะไม่มีผู้ใดยืนยันได้ว่า ตนเองมิเคยทำพลาด พูดพลาดหรือคิดพลาด เกิดเป็นวันเป็นคืนขึ้นแล้ว บุคคลก็ต้องทำ ต้องพูด ต้องคิดทั้งนั้น การทำการพูดการคิด หากมีสติกำกับ ย่อมประกันความผิดพลาดได้ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย เมื่อจะทำจะพูดจะคิด จึงต้องเชิญหรือชวนสติมาช่วยเป็นนายประกัน มิให้เกิดความผิดพลาดดังนั้น สติจึงเป็นข้อธรรมที่ต้องปรารถนาในที่ทุกสถานในกิจการทั้งปวง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอานุภาพหรืออานิสงส์ของสติไว้เป็นอันมาก เพื่อจูงให้ประชาชนเห็นความสำคัญของธรรมะคือสติ และจะต้องนำมาใช้เป็นกิจวัตรประจำวัน แต่น่าจะเป็นเพราะคุณธรรมคือสติ จะชินหูชินตาหรือชินปากชินใจก็ได้ จึงทำให้เป็น ประการหนึ่งจืดๆไป ไร้ความสำคัญด้วยอำนาจความชิน ไม่มีรสเปรี้ยว หวาน มันเค็ม เหมือนเอ่ยถึงโลกสวรรค์ หรือมรรคผลนิพพาน ความจริงนั้น รสจืดนั่นแหละสำคัญนัก ข้าวกับน้ำตามปกติ หรือตามธรรมดาของมันแล้ว รสจืดๆทั้งสิ้น ไม่มีใครที่ยังมีชีวิต และต้องการให้ชีวิตเป็นอยู่ต่อไป ละทิ้งข้าวน้ำได้ ข้าวน้ำมีความจำเป็นและสำคัญแก่บุคคลเพียงใด สติก็มีความสำคัญแก่บุคคลเพียงนั้น มารดาบิดามีอุปการะแก่บุตรธิดา หรือครูบาอาจารย์มีอุปการะแก่ศิษย์ฉันใด สติก็มีอุปการะแก่บุคคลผู้มีสติฉันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีสติทุกเมื่อ สมดังพระบาลีว่า สติมโตสทาภัททัง ความแปลความว่า สติเป็นคุณธรรมสกัดกั้น หรือป้องกันความเสื่อมและความเสียมิให้บังเกิดขึ้น เมื่อไม่มีความเสื่อมและความเสียแล้ว ความเจริญจะไปไหนเสีย ต้องมีต้องเกิดอยู่วันยังค่ำ หากประกอบประโยชน์ปัจจุบัน ก็เจริญในประโยชน์ปัจจุบัน หากประกอบประโยชน์ภายหน้า ก็เจริญในประโยชน์ภายหน้า หากประกอบประโยชน์ชั้นยอด ที่ท่านเรียกว่าปรมัตถประโยชน์ ก็เจริญในประโยชน์ชั้นยอด มิใช่ตรัสสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังได้ตรัสสอนไว้อีกว่า คนมีสติย่อมได้รับความสุข สมดังพระบาลีว่า สติมาสุขเมธติ แปลความว่า คนมีสติมีความสุขเสมอ ไม่ว่าในยามทุกข์หรือยามสุข มีความสุขในยามสุข เป็นเรื่องที่ไม่ต้องนำมาพิเคราะห์ในที่นี้ เพราะมีความกระจ่างพอเข้าใจได้ ในพุทธวจนะนั้นอยู่ แต่ที่ว่ามีความสุขในยามทุกข์นั้น ควรจะได้รู้กระแสความไว้บ้างตามสมควร ผู้มีสติย่อมไม่เสียสติในยามทุกข์ ไม่ว่าความทุกข์จะเป็นความทุกข์ชนิดใดหรือประเภทใด อันความทุกข์นั้นสรุปเข้าแล้ว ตามแนวคำสอนในทางพระพุทธศาสนามีเพียงสองชนิดเท่านั้น คือความทุกข์จริงชนิดหนึ่ง ทุกข์เล่นๆคือความไม่จริงอีกชนิดหนึ่ง ผู้มีสติย่อมจะรู้ตัวหรือรู้ได้ถูกต้องว่า เมื่อทุกข์อันนั้นเป็นทุกข์จริง คือเป็นทุกข์ตามสภาพหรือตามเนื้อหาของมันแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะแก้ได้ เมื่อแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามเรื่องของมัน จนกว่ามันจะหมดเรื่องไปเสียเอง เสียเวลาเปล่าๆที่จะคอยเข้าไปยุ่งเกี่ยวฝืนธรรมดาของมัน ต้องแยกกันอยู่คนละส่วน ทุกข์จริงชนิดนี้ท่านกำหนดเอาเกิด แก่ ตาย ส่วนทุกข์เล่นๆ คือทุกข์ไม่จริงจังแต่อย่างใด ผู้มีสติย่อมรู้เท่าทันว่าอันทุกข์ประเภทนี้เป็นทุกข์สลับฉาก มิใช่เนื้อแท้หรือท้องเรื่อง เกิดขึ้นเป็นคราวตามจังหวะของมัน เหมือนละครที่มีการเล่นสลับฉาก เป็นเรื่องน่าหัวเราะมากกว่าที่จะร้องไห้ เป็นเรื่องไม่จริงจังอันใดเลย เป็นบทเรียนของชีวิตที่น่ารู้น่าศึกษาหาความจริง ในตัวทุกข์ชนิดนั้น มีสิ่งใดบ้างในโลกที่เที่ยงและยั่งยืน เห็นมีแต่สิ่งที่ไม่เที่ยงและไม่ยั่งยืนทั้งสิ้น ความทุกข์ชนิดนี้มิได้มาแต่ผู้เดียว ย่อมนำเอาความสุขตามหลังมาด้วย เพราะท่านกล่าวไว้ว่า ถัดจากทุกข์นั้นไปก็ถึงสุข บุคคลผู้ได้รับทุกข์เล่นๆ แต่กลับเข้าใจผิดไปเองว่าเป็นทุกข์จริง จึงต้องเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป แต่ผู้มีสติไม่ใช่เช่นนั้น เห็นความทุกข์เล่นๆ เป็นทุกข์เล่นๆ เมื่อเห็นเป็นทุกข์เล่นๆแล้ว ความสบายใจย่อมเกิด สรุปกล่าวได้ว่า คนหลงผิดเท่านั้นจึงเป็นทุกข์ ส่วนผู้เข้าใจถูกหาเป็นทุกข์ไม่ เพราะไม่ยอมให้ความทุกข์ท่วมทับใจของตน แต่กลับเอาจิตใจของตนมาตั้งทับไว้บนกองทุกข์ อีกประการหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ความประเสริฐย่อมมีแก่ผู้มีสติทุกวัน สมดั่งพระบาลีว่า สติมะโตสุเวสโย แปลความว่า ความดีงามอันเป็นเหตุทำบุคคลให้เป็นผู้ประเสริฐได้นั้น ต้องอาศัยสติเป็นเครื่องค้ำจุน เพราะสติเป็นเสมือนทำนบเครื่องป้องกันน้ำ คือกิเลส มิให้เข้ามาท่วมทับใจของบุคคล เมื่อกิเลสมิได้โอกาสเพื่อท่วมทับใจแล้ว มูลเหตุที่จะทำให้ความเสียหายต่ำทรามย่อมเกิดไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจึงมีแต่ความดีงาม รวมเรียกตามบทพระบาลีว่าความประเสริฐ อีกประการหนึ่ง ในอัตภาพของบุคคลแต่ละคนนั้น นอกจากจะมีกายพลัง คือกำลังกายแล้ว ยังมีกำลังเป็นส่วนภายในอีกประการหนึ่ง ซึ่งแยกออกได้ในที่นี้เป็นสองประการคือ กำลังนำประการหนึ่ง กำลังหน่วงประการหนึ่ง กำลังทั้งสองประการนี้ มีทั้งส่วนดีและส่วนเสีย กำลังนำดีก็มี กำลังนำเสียก็มี กำลังหน่วงดีก็มี กำลังหน่วงเสียก็มี กำลังนำกับกำลังหน่วง เกิดอยู่ในเสมอ เกิดอยู่เสมอในแต่ละบุคคล แต่ละคนลองกำหนดดูเองก็จะเห็นได้ กำลังนำเป็นฝ่ายดี ถ้ามีกำลังหน่วงเกิดขึ้นคอยเหนี่ยวรั้ง รู้ได้ว่ากำลังหน่วงนั้นเป็นฝ่ายเสีย กำลังนำเป็นฝ่ายเสีย ถ้ามีกำลังหน่วงเกิดขึ้นคอยเหนี่ยวรั้ง กำลังหน่วงนั้นเป็นฝ่ายดี มีหลักการกำหนดอยู่เช่นนี้ มีปัญหาสืบต่อไปว่าจะมีหลักให้รู้ได้อย่างไร ว่ากำลังนำอันนั้นเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายเสีย มีหลักที่พอจะกำหนดให้รู้ได้อยู่ แต่เป็นหลักในทางพุทธศาสนา อันเป็นหลักรวมยอดในทางพระศาสนาให้หลักกำหนดไว้ว่า กำลังนำอันใด นำไปเพื่อความสงบเรียบร้อย ในทางกาย วาจา ใจ กำลังนำอันนั้นเป็นฝ่ายดี กำลังนำอันใด นำไปเพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสุข ทั้งแก่ตนด้วย ทั้งแก่ผู้อื่นด้วย กำลังนำอันนั้นเป็นฝ่ายดี กำลังนำอันใดนำไปเพื่อสิ่งที่วิญญูชน ยอมรับนับถือแล้วว่าเป็นความดี นอกจากหลักสองประการที่กล่าวมาข้างต้น กำลังนำอันนั้นก็เป็นฝ่ายดีเหมือนกัน เมื่อได้หลักว่าอะไรดีแล้ว หลักว่าอะไรเสียรู้ได้ง่าย เพราะสิ่งที่ตรงกันข้ามกับดีก็คือเสียนั่นเองไม่เป็นปัญหา ธรรมะคือสติ เป็นกำลังหน่วงสำคัญที่สุด และเป็นกำลังคอยสกัดกั้นที่สำคัญยิ่ง เมื่อกำลังนำเป็นฝ่ายข้างเสีย สติเท่านั้นที่จะคอยหน่วงให้ยับยั้ง หรือกลับตัวมาในทางข้างดี เมื่อกำลังนำเป็นฝ่ายดี สติอีกเหมือนกันที่จะช่วยคุ้มครองป้องกัน มิให้เกิดกำลังหน่วงที่เป็นฝ่ายเสีย อันกำลังหน่วงฝ่ายข้างเสียนั้น ล้วนเป็นจำพวกกิเลสทั้งสิ้น มีปัญหาสืบต่อไปว่าจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะมีสติทันกับเหตุการณ์อยู่ทุกเมื่อ หลักปฏิบัติที่ย่อที่สุดก็คือ ต้องฝึกให้รู้ตัวอยู่ทุกขณะในเวลาทำ ในเวลาพูด ในเวลาคิด วิธีปฏิบัติเช่นนี้จะให้สำเร็จในวันนี้พรุ่งนี้หาได้ไม่ จะต้องทำกันร่ำไปจนกว่าสติจะติดหรือใกล้ชิดกับตัว ตามธรรมดาสตินั้น เป็นสิ่งขาดง่ายเหมือนด้ายที่เปื่อย พานแต่จะขาดอยู่เรื่อยไป ผู้ใดทำสติให้เหนียวแน่นได้ไม่ขาดง่าย น่าจะต้องยอมรับนับถือว่า ผู้นั้นเป็นคนอยู่ในจำพวกวิเศษแท้ ความเจริญก็ดี ความสุขก็ดี ความเป็นผู้ประเสริฐก็ดี มิได้มีแก่บุคคลผู้ที่หลับ มีเฉพาะแก่บุคคลผู้ตื่นอยู่เท่านั้น ตามปกติของสัตว์มักเป็นผู้หลับ แต่เรื่องหลับในตามที่กล่าวในที่นี้ มิได้หมายถึงการนอนหลับ เพื่อการพักผ่อนตามที่สังขารร่างกายขอร้อง หากหมายถึงความไม่รู้สึกเท่าทัน หรือความไม่ยอมรับรู้ในสิ่งที่ต้องรู้หรือควรรู้ เผ่าพันธุ์ของความหลับชนิดนี้มีมากมายหลายชนิด ไม่อาจนำมาแสดงให้หมดสิ้นได้ จะยกขึ้นกล่าวเฉพาะบางประการ เพื่อให้เป็นตัวอย่างความหลับภายในอันได้แก่ ความไม่รู้สึกเท่าทันนั้น ได้แก่ความเชื่อง่ายๆ ดังโบราณเรียกว่าหลับตาเชื่อ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ถูกต้องยิ่งนัก ความงมงาย ความไม่รู้เหตุผล ความไม่รู้เท่าทันเหตุการณ์ตามความเป็นจริง ความไม่รู้ถึงสิ่งที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ความไม่รู้กาลสมัย ความไม่รู้จักบาปบุญ ความไม่รู้จักคุณโทษ ความไม่รู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์ ความไม่รู้จักได้จักเสีย เหล่านี้แต่ละประการจัดเข้าในประเภทความหลับทั้งสิ้น อันความหลับแต่ละประเภทนั้น จะแก้ได้ด้วยการปลุกให้ตื่น ข้อธรรมะที่จะเป็นตัวปลุกให้ตื่นเล่าไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนเลย ก็คือตัวสตินั่นเอง ข้อความนี้สมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า สมตามกระแสพระพุทธพุทธภาษิตที่เป็นหัวข้อพระธรรมเทศนากันนี้ว่า สติโลกัสมิชาคโร แปลความว่า สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก มีอธิบายโดยสังเขปว่า บุคคลมีสติอยู่แล้ว ย่อมเป็นผู้มีความรู้สึกเท่าทันในสิ่งทั้งหลาย ย่อมรับรู้ในสิ่งที่ต้องรู้หรือควรรู้ เป็นผู้ตั้งอยู่ในอำนาจแห่งเหตุผล พร้อมทั้งไม่เชื่อง่าย ไม่งมงาย รู้เท่าทันเหตุการณ์ตามความเป็นจริง ไม่มีใครที่จะสามารถหลอกได้ ไม่มีใครที่สามารถจะลวงได้ รู้ถึงสิ่งที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ รู้จักกาลสมัย รู้จักได้จักเสีย ตลอดลงไปถึงรู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์ บุคคลที่จะเป็นผู้ตื่นได้เช่นนี้ ต้องมีสติเป็นหลักเป็นเดิมพันทั้งสิ้น เมื่อได้พบเห็นสิ่งใด เมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องอะไร บางครั้งบางคราวเกิดความคิดอะไรที่ใหม่ขึ้น จะต้องใช้สติเข้าจับก่อนในสิ่งที่ได้พบ หรือได้ยินได้ฟัง หรือคิดนึก เมื่อตั้งสติไว้เป็นหลักได้ ปัญญาคือความใคร่ครวญพินิจพิจารณา ย่อมจะตามมาเอง เมื่อสติตั้งปัญญาตามอยู่เช่นนี้ บุคคลจะไม่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นคนหลับ แต่กลับได้รับขนานนามว่าเป็นคนตื่น และมิใช่เพียงตื่นเฉยๆเท่านั้น ท่านยังยกย่องต่อไปว่าเป็นผู้ตื่นด้วยดี สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนไว้ว่า สติโลกัสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก ซึ่งมีอรรถาธิบายดังได้แสดงมา เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามประการ และบารมีองค์หลวงพ่อโต บุญกุศลที่ทุกๆท่านตั้งใจบำเพ็ญด้วยดีแล้ว จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ พระวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ทุกๆท่าน จงเจริญด้วยพรอันประเสริฐสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ และเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ